สำหรับนี้นะครับเพื่อนๆครับผม ก็เป็นผล มาจากผู้ว่าราชการ ของกรุงเทพนะครับ ได้มาตรวจงานเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับผม จากการเผาขยะนะครับผมบริเวณเคหะ รามนะครับผมตรงถนนรามคำแหงนะครับผม ตอนนี้มีการนำรถแมคโครนะครับผมมาตักแล้วก็ขนย้ายเศษขยะออกไปแล้วนะครับผม ผู้ว่าจัดให้เหรอครับ <laughs> เอ้กินไปถึงบ้านผมเลยอ่ะ เออ นี่ฮะแต่ก็ยังไม่โล่งนะครับผมแต่ก็มีการขุดและขนย้ายออกไปเนาะ ถ้าขนย้ายไปแล้วผมขอสวนสุขภาพนะครับผม